สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้มาแกง ผักหวานใส่ไข่มดส้มมดแดงเป็นครั้งแรกนะคะ ไปติดตามกันมีอะไรมั่งเครื่องเคียง เครื่องปรุงนะคะ มีอะไรมั่งไปติดตามกันใกล้ๆค่ะ นั่นเลยค่ะ ไข่มดแดงแล้วปลาย่างนะคะ ผักหวานผักชะอมนะคะ ตามมาด้วยพริกหอมกระเทียมนะคะกะปิหัวข่านะคะ ขาดไม่ได้นะ นางเอกก็คือไข่มดแดงนั่นเองนะคะ เครื่องเคียงเราก็มีไอ้สำหรับหัวข่าดับกลิ่นชะอมทุกท่านค่ะ หอมแดงก็ทำให้นัวนะไปติดตามกันใกล้ๆค่ะ นี่จะแกงผักหวานใส่ไข่มดส้มนะไข่มดแดงนะคะ ไปค่ะไปติดตามกันค่ะ มีแค่นี้เด้อ แกงผักหวานใส่ไข่มดส้ม แกงมีชะอมด้วยเนาะ มีผักในบ้านนี่ค่ะเครื่องแกงเราก็มีแค่นี้นะมีพริกนะ มีพริกหอมกระเทียมมีข่านะอย่าลืมข่าข่าไปดับกลิ่นชะอมนะคะ ค่ะอันนี้ นางเอกของเรานะคะเนี่ยค่ะนางเอกของเรามีแค่นี้นะ เยอะอยู่นะคะทุกท่านเยอะอยู่นะคะเยอะค่ะเยอะ เลยค่ะ พริกกะปิ พริกเออแกงหวานเนาะแกงหวานเราจะใส่พริกพริกสดนะคะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ ตั้ง ผักหวาน ใส่ปลาหวานนะปลาย่างปลาหวานนะทุกท่านค่ะยายมาถามขายชะอมให้นะ ตะโกนกันโหวกเวกโหวกเวกหน้าบ้านค่ะ ไปค่ะไปโขลกพริกกันค่ะเรา โขลกปลาย่างก่อนนะทุกท่านค่ะ ปลาย่างนะคะก็อมหัวปลาย่างโขลกก่อนนะคะ ใส่เฉพาะไอ้ ตัวนั้นมันก็ เยอะไปเนาะไอ้อะไรนะมันก็ไม่มันไม่นัวเนาะ อุ้ย <coughs> มันไม่นัวนะคะ ต้องใส่ปลาย่างด้วยนะปลาย่างเด็ดใส่เป็น เอาหัวมันใส่ก่อน เอาหัวมันโขลก หัวมันโขลกปลาไอ้ตัวมันเอาไปโรยใส่ หม้อเดือดๆนะ แล้วเราเอาปลาย่างไปโรยไว้ในหม้อที่เดือดกันค่ะได้เวลาแล้วนะคะ มัวแต่อยู่กับพี่กับน้องเราค่ะ ได้เวลาเก็บ เก็บคลิปพอดีนะ โขลกปลาย่างค่ะโขลกปลาย่างนะคะ ได้ทีก็ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปนะกะปิค่ะตามไปเลยค่ะไม่ต้องกักนะ กระเทียมนะจะใส่กระเทียมแล้วก็หอม หอมหอมแดงนี่เราจะใส่เป็นสองสองครั้งนะคะ ใส่ในครกด้วยแล้วก็เอาไปโขลก เอ้ยเอาไปซอยโรยด้วยนะประมาณนี้นะหัวข่าเหมือนกันนะคะหัวข่าเราเอา เอาใส่ด้วยแล้วก็เราเอาไป ไปโขลกตอนที่สุดท้ายท้ายสุดด้วยนะคะ เราต้องรากนะรากมันมีประโยชน์นะทุกท่าน รากมันก็มีประโยชน์นะคะแอดไม่ชอบเอาอะไรออกนะประมาณนี้นะคะ อ่านะคะ หอมแดงค่ะ อุ้ยทำไมอ่ะทำไมกระโดดล่ะฟ้าไปเถอะ กลัวมันเรามันจะไม่ใส่หรือไง แป๊บนึงนะคะท่าน ต้นไม้เราเอาปลาย่างไปโรยไว้หน่อย ถ้าไม่ใส่ปลาย่างมันจะดูเนาะใส่แต่มดมันก็ไม่อร่อยน้ำมันจะใสแก้วนะคะ แต่บ้านเราจะชอบน้ำข้นๆนะคะ น้ำข้นๆเนาะประมาณนี้ ใส่หัวหอมสักสองหัวเนาะ เขาแกงหวานนี่เขาแกงหวานนะคะนี่เขาเรียกว่าแกงหวานเนาะ สีเขาจะไม่แดงนะ สีมันจะออก ที่แกงหวานเขาจะใส่พริกสดกันนะ มีไหมแถวบ้านท่านมีไหมเห็นแต่มี มีแต่ลูกโดดเนาะเอาโรยใส่เนาะส่วนมากเขาจะ เป็นพริกขี้หนูอะไรสักอย่างนะเนี่ย แล้วก็ใส่เนี่ยสร้างสีสันค่ะโอเค โอเคค่ะ กลัวมันเผ็ดนะทุกท่าน กลัวมันเผ็ดนะคะ ไม่ชอบกินเผ็ดนะคะ โอ้ยพริกเสียไปหนึ่ง เผ็ดเกินไปไหมใส่อีกใส่อีกเม็ดนึงเป็นสามเม็ดนะ โอเคค่ะ ว้ายแสบมือแล้วเนอะ <coughs> ผักหวานเราไม่เราไม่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 เด็ดนะคะทุกท่านเขาจะใส่กันอย่างนั้นเลยนะ เอาไปลูดกิน ไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงบ้าง แต่แอดชอบอย่างนี้เด้อทุกท่าน อือฮึ โอ้ ต้องโขลกเนาะมันเวลามันสั้นนะคะจะได้คลิปไม่เต็มที่นะ คลุกไปกับปลาย่าง ไปค่ะ แล้วแล้วก็เสร็จไง ไปค่ะเราไปใส่หม้อกันนะคะ ไปค่ะไปด้วยกันค่ะไปใส่หม้อกันค่ะปลาย่างปลาย่างเป็นตัวใส่ไปแล้วนะคะ ฉีกเป็นตัวค่ะอันนี้หัวกับพริกลงไปลงไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเอาน้ำล้างครกต่อนะคะ ตั้งเลยนะเดี๋ยวเราไปไปล้าง ไปล้างผักสะเด็ดน้ำจากผักก่อนนะคะ แล้วแล้วหัวข่านี่เราก็ โขลกพอพอบุบพอแตกนะคะเราก็เอาไปโรยตอนที่จะจะยกหม้อลงนะคะจะใกล้ หม้อจะจะใกล้สุกนะคะจะไปดับกลิ่นเลยชะอมนะคะรับรองนะลองทำดูนะใครยังไม่ลองทำลองทำดูนะคะ กระเทียมเอยหัวข่าสดๆนะคะ หาพอนี้นะเอาไปดับกลิ่นเขานะใกล้จะสุกนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ เราจะเด็ดผักหวานนะคะดูดูเหมือนจะแก่ๆนะเดี๋ยวน้ำเดือดแล้วเราเอาชะอมไปใส่ก่อนที่จริงอะชะอมเขามีตอกมัดนะคะแต่ ไม่มีนะแอดไม่ได้ทันเอาตอกมามัดนะคะทุกท่านค่ะ ตอกไม่มีนะคะก็เลยเอาเนี่ยมันอ่อนนะคะ เราไป มันไม่รู้จะเอาอะไรออกเลยเมื่อ เอาอย่างนี้เลยไหมใส่ไปเลยไหมเนี่ย ดูมันจะนั่นอยู่แล้ว ถ้าเลยพรุ่งนี้ไปมันจะร่วงเนาะ ไปค่ะเรายกไปนู่นเลยปะไปที่หม้อแกงเลยนะคะปะไปที่หม้อไปค่ะต่อไปเราเอาชะอมใส่ก่อนเนาะทุกท่านค่ะ ชะอมจะสุกช้ากว่าผักหวานเนาะเอาชะอมใส่ลงไปก่อนเลยนะคะนี่ค่ะ ชะอมกับผัก ผักเสี้ยวนะคะผักเสี้ยวที่เราเก็บไว้ตอนเช้านะเหี่ยวหมดแล้วทุกท่านค่ะ เหี่ยวค่ะผักหวานไอ้ผักเสี้ยวนะ สักพักนะคะ สุกก่อน จะเปิดไฟนะตอนนี้ยังไม่เปิดไฟนะคะ ฟังเสียงกบเขียดก็รู้เนาะ นะคะแล้วก็ สักพักเราก็ตามด้วยเนาะผักหวานนะคะ เอ้ยเออใช่ค่ะผักหวานค่ะ รอให้มันเดือดนะ ถ้าผงนัวมีนิดเดียวเดี๋ยวชิมดูก่อนถ้ามันยังไม่ต้องใช้นะ โอเคนั่นเลยกำลังเริ่มจะเดือดแล้วค่ะ เริ่มจะเดือดแล้วค่ะ ไปเสียบไฟแป๊บหนึ่งนะคะ รอให้มันเดือดก่อน ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลย ไปไหนไปไหนไปไหน มาแล้วค่ะทุกท่านค่ะ ไปจอดไว้ให้น้องแมวยิ้มเนาะกลัวมันจะไม่ทันทุกท่านค่ะนี่เลย อ้าวเปิดไฟก็ยังไม่สว่างเด้อทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ กลิ่นเขาก็จะออกแล้วนะคะนี่ค่ะโอ้ ถือว่าโอเคแล้วแหละชะอมเนาะ อือฮึ นี่ค่ะโอ้ย ปิดไฟค่ะปิดค่ะ ให้มันเดือดอุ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 ดไปเลยนะ อือฮึ ชิมดูก่อนว่าจะเติมผงชูรสไหม ดูน้ำสีน้ำจะน้อย เติมค่ะเติม อ่ะ ผงนัวมีนิดเดียวเนาะ อือหือ ใช้ไฟในในในกล้องอ่าโอเค เดือดแล้วนะคะเดือดค่ะเดือดปุดๆค่ะ โอเค โอเคค่ะ ชะอมใกล้สุกแล้วเนาะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอสักพักค่ะรอสักพักรอสักพักใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆนะ รอให้มันเดือดปุดๆๆก่อนนะคะ อาจจะเติมน้ำอีกนิดหนึ่งเนาะทุกท่านคะ น้ำดูมันเหมือนจะแห้งนะคะ น้ำมันไม่โอเคเผื่อผักเนาะ โอเคแค่นี้ แต่เผ็ดแบบนี้แล้วค่ะ มันมันข้นอยู่แล้วเนาะเนี่ยมันมี เขาเรียกอะไรเนาะ โอ้ย ที่เราเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวต่อนะคะทุกท่าน ผักหวานกับไข่มดกลัวมันจะไม่สุกนะ แป๊บหนึ่ง มันจะทุลักทุเลไม่เหมือนแก๊สนะทุกท่านค่ะมันจะทุลักทุเลอย่างนี้แหละ นะใช้ฟืนนะนะ มันต้องใจเย็นๆ อือฮึโอเคกว่าจะอยู่ที่ได้ เห็นไหมไม่ได้กินชะอมเลยทุกท่าน อันนี้คือเคล็ดลับนะไม่ไม่ได้ ไม่มีกลิ่นชะอมเลยนะเดี๋ยวพอเขาเดือดแล้วจะใส่ผักหวานแล้วนะคะ ได้เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะอุ่นข้าวเหนียวเราอีกเนาะไม่ใช่นึ่งนะอุ่นค่ะไป ตอนนี้เราจะใส่ผักหวานแล้วนะคะ ใส่ผักหวานพอสุกแล้วก็เอามดไข่มดลงนะเนี่ยผักหวานต้องใส่อย่างนี้นะคะ อ๋อขั้วชะอมอยู่ตรงไหนนะ อ่ะอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะก็จะใส่อย่างนี้เลยปุ่ม อืม ผักหวานค่ะผักหวานหนึ่งร้อยบาท ชะอมชะอมสามสิบบาทเอ้ยแพงเนาะ มันอะไรมันก็หัวปีไง มันเพิ่งออกไงอะไรมันก็เออเนาะเป็นราคาไปหมดอะนะ อ่านี่ค่ะ จับขมุดไปค่ะ อือฮึ เดี๋ยวเราชิมดูว่าเอาผักหวานเขาใส่แล้ว เมื่อกี้ใส่ผงนัวไปนิดหนึ่งนะคะตรงนั้น ไม่รู้ว่าจะโอเคไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวต่อนะ อุ่นข้าวเนาะ ข้าวเหนียวซื้อมานะ มีข้าวเหนียวหนึ่งกิโลกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะประมาณสี่สามมื้อแล้วค่ะ อืม ประมาณนี้นะ ต่อไปเราใส่อะไรท่านขาไปค่ะ ใส่ไข่มดแดงลงไปค่ะ ไข่มดแดงหรือไข่มดส้มนะลงไปค่ะ อันนี้เราภาพช้าๆให้ดูนะ มืดค่ะ ไฟในกล้องก็ไม่เปิดนะคะ ขอโทษทีค่ะ มองไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวเอาใกล้ๆอีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวให้เห็นจะๆอีกรอบหนึ่งนะ เอาแบบ ชัดๆชัวร์ๆนะคะ อีกนิดหนึ่งใจเย็นๆ อ่ะ ไปไปดูกันใกล้ๆ เราก็ใส่แล้วนะ ใส่มดแดงไปแล้วนะคะ ใส่มดแดงไปหมดเลยค่ะ โอ้โห เยอะเลยตรงนั้นค่ะ เยอะนะคะ เยอะค่ะ เยอะค่ะ กลัวมันนั่นนะ อือหือ อืม แล้วก็ตามด้วยนะ เดี๋ยวเราจะตามด้วย หัวข่ากับหอมแดงนะคะ รอหัวข่ากับหอมแดงสุกก็เป็นอันว่าจบพิธีนะคะ นี่ค่ะ อ๋อ กลับค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไข่มดแดงไหมคะ โอ้ย เมื่อกี้ลืม ลืมถ่ายไว้เนาะ ตรงข้างหน้าที่เยอะๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ ถือว่าเยอะแล้วนะ ถือว่าเยอะแล้วนะว่างั้น ถือว่าเยอะแล้วนะ ดูใกล้ๆ อืม เยอะแล้วนะ เดือดปุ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 ดแล้วนะ โอเค นี่ก็คือแกงไข่มดแดง แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง แต่บ้านเราเรียกว่าแกงใส่นอเอ่อมดส้มนะเจ้าไม่ใช่มดแดงนะ แกงผักหวานใส่ ใส่มดส้มเอ้ยนะมดส้มอ่ะกินแล้วนี่ มันชื่อสมชื่อไหม ที่คนเหนือเขาเรียกอะมดส้มก็คือ มดแดงนั่นเองนะ นี่ค่ะ เราเอาเตาธรรมชาติของเรานะคะ โอเคค่ะ อีกนิดหนึ่ง โอเค มาแล้วเราก็ใส่ตรงนี้นะคะ ใส่ไปค่ะหัวข่ากับหอมแดงนะคะนี่ค่ะ หัวข่ากับหอมแดงก็เรียบร้อยนะคะ กรุบ ไม่มีกลิ่นชะอมเลยนะทุกท่านลองลองทำดูนะ โอ้โหมดแดงเยอะเลยพี่น้อง ที่จริงน่าจะแกงตอนเช้าๆเนาะเอ้าแกงตอนเช้าๆมดไข่มดก็ไม่มีเด้ ไข่มดแดงเอาลงมาใหม่นะทุกท่าน ทำไมมันไวเนาะ ได้เยอะนะรอบนี้ได้เยอะนะได้เป็นครึ่งกิโลเลยนะ ไม่ใช่ครึ่งมั้งสามขีดมั้งประมาณนั้นนะเราคำนวณไม่เป็นนะมันเบาใช่ไหมล่ะ ชิมดูก่อนว่าโอเคไหม โอเคแล้วอะ เดี๋ยวเราไปใส่ผงนัวนิดหนึ่งเนาะเอาผงนัวมาใส่นิดหนึ่งแล้วก็พอเลยนะ ผงนัวนะคะ ไม่ต้องเลยหรอกไม่ต้อง เอาวุ่นวายนะ ห้ามวุ่นวายนะนิสัยบดีนะ เขากำลังหน้าผิวหน้าขวานอยู่นะ เออ ดีแล้วเนี่ย ไม่ต้องมาวุ่นวายเลยไปเลย ไปนะ ใส่ผงนัวนะคะใส่ผงนัวกับเกลือนิดหนึ่งเนาะรู้สึกว่าจะอ่อน อ่อนไปนิดหนึ่งโอเคค่ะ น้ำแห้งอยู่ดีนะพี่น้องเอ้ย ขนาดเราใส่เยอะแล้วนะ เติมแล้วนะนะ นั่นไงมาลิ้นละ โอเคแล้วค่ะ ไปแล้วแล้วก็สุกแล้วจะตักแล้วค่ะเห็นแล้วก็หิว หิวข้าวก็ยังอุ่นข้าวยังไม่สุกค่ะทุกท่านค่ะ ต้องรออดใจรอไปแป๊บๆนะคะ เดี๋ยวไปนั่งทานด้วยกันนะคะ โอ้โห ได้ เยอะเลยนะคะ เนี่ย เยอะเลย กำลังตักค่ะตักค่ะ ตักใส่ถ้วยแล้วเหลือในหม้ออีกนะ สรุปแล้วคุ้มค่ะงานนี้ คุ้มมากค่ะ ผักหวานหนึ่งร้อยบาทนะคะ ผักชะอมยี่สิบบาทนะคะ ปลาย่างปลาย่างห้าสิบบาทนะคะ โอ้ร้อยห้าสิบอือหืออือหือ มันก็โอเคอยู่นะเนาะ ดีกว่าเราไปนั่งกินที่ร้านนะไม่ได้จุจุแบบนี้เนอะนะ นี่แกงเองปรุงเองอร่อยเอง แถมนั่งกินเอง ไม่มีใครมานั่งกินนะทุกท่านค่ะ จัดค่ะ แบบฉ่ำๆไปเลยนะ อร่อยเวอร์ค่ะ อันนี้ สุดยอดเนาะ ที่แน่ๆโอ้ มูลค่าไข่มดแดงเรายังไม่คำนวณนะอืม ไข่มดแดงเอาสักเท่าไหร่อะใครประมาณได้ออกมาเลย เยอะขนาดนั้นอ่ะนะ ขนาดนั้นแอดขายไม่เป็นเด้อยังไงดี เท่าไหร่บอกมาเด้อเห็นไหมเห็นไหมเน้นเน้นเห็นไหมนั่นน่ะ อันนี้ขนาดหนึ่งทัพพีนะยังเหลืออีกตั้งเยอะนะอยู่ในหม้ออีกตั้งเยอะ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 เลย ไปติดตามกันค่ะ นั่นเห็นไหมมีแต่ไข่มดแดงทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยมันไม่อร่อยมันจะ กินอะไรมันจะอร่อยยิ่งไปกว่านี้เนาะมากไปกว่านี้เนาะ ฟินมากค่ะทุกท่าน มาเนอะหนึ่งปีได้กินหนึ่งหนน่ะนะ แย่ไข่มดแดงก็แย่เอาในบ้านนะคะ แย่ไข่มดแดงรังมดแดงก็อยู่ในบ้านเนาะ อืมมดแดงก็โอเคอยู่นะ ถ้าเราทำเป็นวัฏจักรก็โอเคอยู่นะขอบคุณคนที่มารับชมและแนะนำนะคะขอบคุณมากมายเลย แนะนำแต่สิ่งดีๆนะวนไปค่ะ
มาเจ้า สุกละเจ้า แกงผักหวานใส่ไข่มดส้ม หรือว่าไข่มดแดงนะเจ้ามาเจ้า อร่อยอร่อยเจ้ามาสุกแล้วเจ้าหน้าตาเปิ้นก็จะเป็นจะอี้นะเจ้า แกงหวานแกงหวานเจ้า
มาให้เห็นกันจัดๆให้เห็นกันชัดๆไปเลย ว่าเวลาแกงออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงเป็นอย่างนี้เด้อแต่แอดใส่พริกเขียวแดงเด้อพริกพริกหยวกเด้อพริกแมวนะมันไม่ค่อยเผ็ดนะแต่เราเอาสีสันของ พริกพริกสุกเข้าไปใส่นะสีส้มๆสีแดงๆออกมาหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้มันมีสีสันน่าทานนะคะ อันนี้ก็หนึ่งเมนูนะผักหวานในฤดูกาลมดไข่มดแดงก็ในฤดูกาลนะ วันที่แปดค่ะวันที่แปดเมษายนนะคะ จัดกันอย่างอุตรุดค่ะแต่อร่อย ฟินมาก
รอขึ้นโต๊ะแล้วนะคะ มากินด้วยกันเด้อมาพี่น้องมาเด้อรอข้าวสุกแป๊บหนึ่งเด้อ ข้าวยังบ่สุกนะเจ้านี่แกงไข่มดส้มใส่ผักหวานแกงผักหวานใส่ไข่มดส้มนะเจ้ารอแป๊บหนึ่งรอข้าวสุกแป๊บหนึ่งเด้ออุ่นข้าวอยู่ค่ะทุกท่านค่ะ รอแป๊บๆได้สองถ้วยเบิ่มเพิ่มเลยนะคะนี่ค่ะแกงผักหวานค่ะใส่ไข่มดส้มไข่มดแดงนะคะเนี่ย หน้าตาค่อยเป็นแบบนี้มะม่วงสุกนะกับไข่เนาะไข่เอา ต้มและถวายเจ้าที่เจ้าแดนนะคะแล้วก็ ลามานะคะไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหนนะก็เลยวางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าสุกแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ มาค่ะสุกแล้วค่ะข้าวก็สุกแล้วมากินด้วยกันเด้อ มากินด้วยกันค่ะข้าวมีแค่นี้ก็กินแค่นี้นะแค่นี้นะคะ กินด้วยกันกินด้วยกันค่ะค่ะทุกท่านสุกแล้วค่ะมา กินด้วยกันค่ะน้องแมวจบแล้วนะน้องแมวจบทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีนะ ก็วิ่งข้าวไปเอาข้าวมาโอ้เขายกมือบายบายกันแล้วประมาณเนี้ยเนาะ มาค่ะกินถ้วยเล็กดูก่อนเนาะ กลัวมันไม่หมดนะคะทุกท่านคะ กินถ้วยเล็กค่ะมาค่ะมากินถ้วยเล็กกันเถอะ น้ำเยอะนะประมาณนี้นะคะ อร่อยค่ะ เราเอาน้ำไปเทไว้ตรงนู้นก่อนดีกว่าเนาะ ไม่แน่ใจ อืม อร่อย อร่อยค่ะ อือหือ มาค่ะ มะม่วงรอบสุดท้ายนะคะทุกท่าน มะม่วงต้องทานนะคะ อือหือ อร่อย กินไข่มดได้เดี๋ยวรู้สึกมันฟินเนาะ ข้าวเหนียวอ่ะ มาเริ่มมาเริ่ม ไข่มดทั้งนั้น อืมจะโอง จะกินให้อร่อยต้องรูดนะคะ มาขอกินข้าวก่อนเนอะไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์นะคะไปก่อนค่ะทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ